จะเอ นั่นมือคืนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา
อืม
นอนให้ นอนให้ให้ ไปหาแม่
สบายดีสบายดียามเช้าเนาะทุกคน ที่ว่าคลิปนี้จะมาคลิป ดักซุ้มก็เอิ้นว่านะ นี่แปะวันนี้ก็จะ เลิศหน่อยจะจะมานั่งทีสินะนั่งบ่ได้เนี่ย อันนี้มันเป็นบางหินเด้ขุดออกบ่ได้โอโน่ ไอ้ว่าสิขุดบัดนึงแล้วมันเป็นบางหิน ก็เลยเจิดๆเพียงๆกัน เอาเข้ามาหัน
ลี
นี่เลย
ลี
แม่นเลย บุญรอดน้อย ตาม ตะกงตะเซาเท อ่ะไปแวะซะเหรอ โอ้ สลีมายังแต่เซาเท ตักน้ำ จะฟันให้แล้วเนี่ยมือเนี่ย
ไปให้ละ
เมื่อวานนี้เจ้าไปเอาอันนั้น
อืมอาลำ
เอาลำมัน
อืม
โอ้บ่ได้แต่งหน้าให้เลย
อ๋อบ่ บ่บ่ได้แต่งนะบ่ได้อาบเมื่อคืนนี้มาค่ำ
อ่ะไปเอาอยู่แซ่มาค่ำนะ
อู้น เอาหุ่น
ไกลหนึ่ง
อือไกล
ได้มาไล่บ่
เต็มอยู่
โอ้ มื้อนี้เจ้าสิปลูกมันตึมๆนี่ หรือเจ้าอีฟันให้ซะลี
โอ้ยลูก วาง เมื่อคืนนี้เขามายัง โฟโต้ตี
คนลาว ลาวสูงมาสองคนมา มานอนมันเนื้อหัน เนาะไอ
เออ นอนกับอ้ายผู้นึง
อืม
นอนอยู่ไหนยังบ่ตื่นปานนี้เทื่อ
คนไหนตื่น เรือ เอ้ยควัน
จากออกมาหิวอยากมาหิวควัน
บ่แม่น เขาเห็นแล้วเขามาขึ้นปุบปับปุบปับมาพูน
เข้ามาตอนดึก
เขามาจนดึก
เออ สองโมงมาฮอดคืนเนี่ย
สองโมง
เออ
เจ็ดโมงเขามาฮอด
สองโมง
อันพ่อพ่อขึ้นมาแล้วมารับอยู่หันเฮือนหัวเฮาหัน
เออ
นั่ง ซิงเบิง เขามาสาม อืม
อีคูณเด้
ไอ อีตุนบักคุณ มาปุบปับปุบปับพอ พอมาลำลัง
น่ะอีรถล่มเพื่อไอ้เหลวป๊อบป๊อบเพื่อ
เออ น่ะล่มนี่
อืม
เออ <laughs> ยักล่มแล้ว อืมเนอะ เออ ล่มไปลี่แล้วนี่ อู้ ล่มไปลี่แล้ว เอ้ย ล่มไปลี่แล้ว เฮ้ย เอ้ย ฟืนจะเต็มเนี่ยบุสุกบ่ฮอนฟืน ไฟบ่ลุกนะ แต่น้ำสิบ่ฟด
ก็บ่ได้พอ ปั๊บ
เออเนี่ยเอาฟืนจะเต็มดู
ปั๊บปั๊บไป
ในฟืนเนี่ย
ไปตัดลำไป ไปเช็บมันไป ไปดิ ไปดิ อ้าวไปแล้วจิจะจิจะ ไอ้น้ำดิ
อยู่เถิง
อุ้ยร่องน้ำอยู่อันนั่ง
ไอ้น้ำไอ้สักจิกอยู่เถิง
โตอยู่หันแน่ อยู่เศร้า
ไอ้ไอ้ไอ้น้ำไปซอย ไอ้น้ำจะไปซอยฝัน ซอยจิต
อ่ะ ทางอยู่เศร้าก็
นั่นไอ
บ่ได้เจ้าที่ทางตึมนะบ่แล้วเราหนึ่งเจ้าแล้วหมดแล้ว
ยังแล้วแหละยังที่ลุมมัน
เออเราสิพาเฮ็ด เราสิพาทาง
จะเอ จะเอ จะเอ
โอ้บ่คูณกับบ่นุ่นบ่ลุกเท่าเนาะ อืมเป่าไฟให้มันลุกได้มันจึงฟดไว โอ้บ่เห็นบุญรอดเลยไฟแตง <laughs> เหลื่อม เออ เออเดี๋ยวนี้จะเห็น สบายดี บุญรอดน้อยเอ๋ย เนี่ยตัวมือแปะๆแล้ว <laughs>
แปะแปะแปะ
จะเอ นั่นมือคือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เอ้ ย
อืม
มา
ขึ้นนั่นขึ้น
นอนให้ นอนให้ให้ ไปหาแม่ ลงมามาให้ จกเบิ่งกินนมบ่มีบ่มีน้ำ บ่กินนมบ่
ติ๊กบ่นมมากินเด้ให้โอโน
บอกไปหาแม่
เออ
บอกเจ้าเพื่อ ชอบเพื่อไปหาแม่
นั่นน่ะ ว่าเขายอกตัวเขาน่ะเออ
อยู่นี่เขาบ่ได้ไปอยู่นี่พัก เขาบอก เขาพัก นี่บ่ได้ไปหยัง พ่อก็พักเลยดิ มือฮื้อแล้วก็ ทำลำอยู่พัก
ลำอยู่ไส
ลำอยู่
บ่พอเธอในลำนะ
บ่พอเหือ
เฮ็ดหลายปีหน้าโอ้สันปีหน้าได้เงินหลายสิบล้านได้ซั่นน่ะเนาะดีเนาะ อ๋อได้เงินได้หลายแล้วปั่นติ๊กเด้อเด้อ บัดบัดลูกใหญ่นะติ๊กไปงัดมันซอยเนาะ ได้อยู่เนาะลูกน้อยแล้วก็ไปงัดเนาะบัดมันใหญ่นะแบบว่ามันใหญ่แล้วนะ
อืม โอ้เป็นยังบาตินนี่ เป็นยังบาตินนี่ บ่เอา
บ้าก็เป็นลม
แม่นยัง
ลมวุ่นวัน
เออ
ลมป้อง
อืม
<laughs> ลมป้องดีอะบุญรอดเนาะ
บา ตีน บาตีนจะไปเหาะไปฮ้อนอันเป็นสินี้
อืมเจ็บ
มันเจ็บ
น่ะฟังหูเรื่องก็ได้ลี <laughs> เข้าใจก็ได้
โอ้
เออ สลีสันตอนแรงเมื่อวานนี้เจ้ากินยังกินข้าวกับยัง
เออไปกินพ่อลุง
กินยังค่อยยังกิน
กินปี สามคนกินปี
ต้มปี
อืม
กินไฟลุ่มพุ่น
เขาก็บ่ลุกตื่นเขาก็บ่ได้ช่วยนะ มาเขามาค่ำแหละค่ำมา
มาค่ำเลย
อืมมาดึก
สลีนี่มันได้ไปเอาลำมันจะฮอดค่ำเนาะ
โอ้น้ำพดแล้ว
เออเสร็จแล้วก็ ปรุงไว้ ฮอนบ่ออกได้บ่ ฝากเถอะ <laughs> สองยังจับดีๆได้ มาตอกมาเขียนเอามือ เอากาแฟมากินใช่ไหม
ฮ้อนเทฮ้อนว่า
นี่เจ็บเป็น วินี่จะเป็นชิ้น ท่านคุณ หมอผมโตคุณบุญ คือ
กินเลย อ่ะ
สวย แต่คุณนำหัน ให้กว้างให้กว้าง
เอากาแฟเพื่อสิเอาอ่ะ มีสองอันเปรี้ยวบ่
คนก็มีไอ้
เออเอาบาดนี้ชนะไปเอาก็เอา
อยากก็กิน
เอออยากก็กินเนาะ
เอออยากก็กินอันบ่อยาก
อยากก็ก็บ่กินเถอะ
กินเหือ
เบิ่งไอ้ อยากแล้วบ่อยากดอก
โอ้กินกาแฟก่อน อ้าว
นี่
กระเพรามันหักเลย
ลี
นั่งอยู่
ติดก้นเลยเนาะ
แตก
เก็บก้น
มันหักแต่นี่
ที่นี่ฮักออนไลน์บนไลน์มัด
มันจะหักเอาไปเจ๊
มันบางเนาะ
มันบาง
หักไว้ มันบ่ดีบ่แท้น่าดี
ช่วยสักเครื่อง สักมัดตาก
ไม่สักเครื่องเลย
อืม
สักอยู่ใส่
สักอยู่เนี่ย
เออมาสักอยู่ถึงแค่นี้
อืม มันนุ่มหันก็ลงหันคืนคืนภู
บัดนั้นก็เนาะบัดเขาอยู่ลุ่มมันก็เนาะจึงสักอยู่ลุ่มเนาะ
เออบัดอยู่ลุ่มสักอยู่ลุ่มหัน ปั๊บ ปั๊บ
มาเด้อกินกาแฟ กินกาแฟแล้วซิบต่อภารกิจแล้วก็ไปเทิงโอ้บ่ถึงเข้าอ่ะ เขากินอะไรก็ไปเทิง ไปห้าน่ะ <laughs> อย่าเป็นหอน โอ้ เนี่ยอยู่นะ
สบายดีบุญรอด สบายดีป่ะ ชะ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 
<laughs> เอาอุ้มมาแล้วนะ
อ้าวลืมกันแล้ว ลืมกันแล้วลืมกันแล้วลืมกันแล้ว
เอาอุ้มตี
ลืมกันแล้ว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  มา เฮ้ยสิลืมกันยังไงอ้าว
เนี่ยกาแฟได้เนี่ย จอกซอก
เมื่อวานนี่จอกเขา พวกไอ้พวกเอาจอกไปถิ่มอยู่เขาเก็บขึ้นมานี่นะใช่เลยจอกสีขาวนะ เออนี่นี่นะโอ้โบทิมนี่ เพิ่นซื้อให้นะเด้อเอามาล้างเด้อ
ตาบ่เห็นตาบ่เห็นเจ็บไปทก
เออบ่บ่ถิ่มโอ้
นี่แหละประจำตำแหน่งนะเจ้าเนี่ย เอามาแต่บ้านไป
อืมมาที่บ้าน
เออเอามาจากบ้านเลยเหรอ
อันนี้นะแม่นเหรอวะ อัน
โอ้เบียร์บักพริกอยู่นี่ซาลี่
แล้วกาแฟ เลี้ยงเผ็ดดี
บักพริก
บักเพชร
บักพริก
มังพริกอยู่สะ
นี่
อันตำเราพริกๆวะ
บ่
อ้าวนั่นก็มักเผ็ดนะสุไปเอา เดี๋ยวนี้เขาเจ้าอยู่ทางไสยบุรีเด้สุไปซับ
เทียงเทียงว่าเออยอมแล้ว
เออ เออ
เทียงเทียงอย่าบุรีนี่ยอมแล้ว
เออ
เด้เด้เด้โอ้เสียดายมันหักว่ะยอดมันหักว่ะอันนี้คือ
บ่เป็นหยังออกก็ได้นั่นไม้ซินี่น่ะไว้เฮ็ดฟืนเออเอาไม้ไฟเอาเอาไปใกล้
ไม้อ้อยไฟได้นี่ เออสองต้น
เออปะขึ้นเองมันขึ้นเองเลย
ที่จริงอันนี้ก็กินได้ก็นี่นะ
นั่นน่ะ ขึ้นเนี่ยก็หญ้าแล้วนะอย่าบินให้เบิ่งยังเขานี่แหละ
โอ้อันตุ่มนี่ตุ่มใส่เอียนเนาะเดี๋ยวมื้อแลงใส่ปลาแดกเนาะ
อืมนี่เป็นกาแฟยามเช้า กับบรรยากาศแสงตะเวน เต้อ
ต้องปล่อยออกเลย
ฮะ
คันคันบ่ปล่อยแล้วมันจะหล่น
ปับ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 
ไปเบิ่งมื้อเช้าน่ะ
ปับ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 
เออเขาเจ้าวูเขาเจ้าก็ปิดไว้แล้ว
อ้าวลืมเลยว่าหาเว
แต่บอกกอกนั้นปล่อยไว้นะกอกข้างกลางก็ได้นะ
ว่าเว ว่าเว อู้มันนี่อู้มันนี่
อันสติ๊ก
เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาไปเท่านั้นเนาะแล้วก็สิกินกาแฟคักๆแล้วก็
สติ๊ก ที่เหงื่อแดด เหงื่อแล้ว จุดไฟถึงรถ
ติดตามในคลิปต่อไปเนาะ
งาม เป็นอ้อย
อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจให้เก้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ้าว
โอ้ โหอยู่เนาะ
kikeo ความด้วย
อยู่เนาะ
สติ๊กและพี่น้องพอต้องเรื่องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เนาะ
อืม
อยู่ในข้อกล่าวคำว่าสบายดี นะครับสบายดีจำได้บุญรอดให้ยามนั้น
สบายดีเด้อ
สบายดี